พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้บังคับใช้มาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า สิบ ปี และเพื่อให้ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน คณะอนุกรรมการปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับเด็ก จึงได้มีการปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าว เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน และให้เป็นไปตามมาตรฐานรัฐธรรมนูญ และอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก และเป็นไปตามมาตรฐานสากล โดยได้ศึกษาวิเคราะห์ปัญหาข้อบกพร่องของกฎหมาย เพื่อจัดทำร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก เพื่อแก้ปัญหาและเพิ่มประสิทธิภาพในการคุ้มครอง โดยร่างพระราชบัญญัติฉบับใหม่นี้ ได้เพิ่มเติมคำนิยามในร่างพระราชบัญญัติให้ตรงกับมาตรฐานสากลมากขึ้น กำหนดขั้นตอนและเพิ่มรายละเอียดการปฏิบัติ เพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติ การคุ้มครองเด็กไม่ได้แยกส่วนการคุ้มครองสวัสดิภาพหรือการสงเคราะห์ โดยจะดำเนินควบคู่กันไป เพิ่มบทบาทความรับผิดชอบของผู้ปกครอง พ่อแม่ ต่อการคุ้มครองเด็ก ให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการคุ้มครองเด็กให้มากขึ้น ในรูปแบบคณะกรรมการระดับพื้นที่ ให้ศาลปรับกระบวนการพิจารณาจากการต่อสู้คดี มาเป็นการแก้ไขปัญหา โดยศาลเป็นผู้สืบข้อเท็จจริงด้วยตนเอง จากผู้ประกอบวิชาชีพและผู้ปกครอง
กฎหมายฉบับนี้เราพยายามจะปรับปรุงกฎหมายคุ้มครองสิทธิเด็กเดิมนะครับ โดยพยายามที่จะแยกกระบวนการในทางอาญากับกระบวนการในการคุ้มครองเด็กให้ออกจากกัน เนื่องจากว่าถ้าเอากฎหมายสองลักษณะมามารวมกันก็อาจจะเกิดปัญหาในการบังคับใช้กฎหมาย แล้วก็ทำให้ หลักการคุ้มครองเด็กอาจจะไขว้เขวไป
สำหรับการจัดทำประชาพิจารณ์ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กครั้งนี้ เป็นการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัว ผู้ปฏิบัติงาน ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายของภาครัฐและเอกชน โดยมีข้อเสนอให้ชุมชนเข้ามามีบทบาท ในการดูแลการคุ้มครองสิทธิเด็กด้วย และให้ศาลเป็นตัวกลางในกระบวนการคุ้มครองสิทธิเด็ก เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย
แต่อย่างไรก็ตามในการที่มารับฟังความเห็นในวันนี้ ก็ยังเห็นความจำเป็นในระบบกฎหมายอาญาซึ่งจะเข้ามาเป็นตัวเสริมคุ้มครองปกป้อง แต่ว่าจัดยังไงให้อยู่ระดับที่เหมาะสม เพื่อให้การคุ้มครองเด็กมีประสิทธิภาพมากขึ้น
กรณีเด็กที่เกิดจากเทคโนโลยีเจริญพันธุ์นั้น เป็นอีกหนึ่งข้อเสนอแนะในการร่วมหาแนวทาง เพื่อคุ้มครองเด็กที่เกิดจากเทคโนโลยีเจริญพันธุ์ที่มิชอบด้วยกฎหมาย เพื่อให้เด็กเติบโตในสังคมไทยอย่างมีศักดิ์ศรีภาคภูมิ โดยมีบทคุ้มครองให้เหมาะสม
ความสำคัญของกฎหมายฉบับนี้นอกจากสิ่งที่ การให้การปฏิบัติดูแลเรื่องเด็กเนี่ยไปอยู่ที่พื้นที่แล้วเนี่ย การที่จะส่งเสริมให้ท้องที่เนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจ ต่อ หลักวิชาการที่ถูกต้องนะฮะในการคุ้มครองเด็ก เพราะบางครั้งนี่การ มีเจตนาดีอย่างเดียว โดยไม่มีความรู้ทางด้านวิชาการเพียงพออาจส่งผลในทางตรงกันข้ามนะฮะ
กฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองเด็กเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน เพราะนั่นอาจหมายถึงการสร้างบาดแผลให้ติดตัวเด็กไปตลอดชีวิต การร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ต้องใช้ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ ในการนำข้อเสนอแนะทั้งการจัดหมวดหมู่ให้เข้าใจง่าย และความสำคัญของกฎหมายอาญา เพื่อไปปรับปรุงจัดระเบียบ เพื่อให้มีความสมบูรณ์ครอบคลุมทุกประเด็น และเสนอให้คณะกรรมการเด็กและเยาวชนแห่งชาติ หรือกดยช.เห็นชอบและเสนอครม.ต่อไป